ผมไม่โดนเก็บโจทย์ใช่ไหมผมเคยมี
ใครแตะโค้กแม่งเหมือนแตะผม
โอ้โห พอเข้าไปเจอประวัติเอธาดาเป็นไง
เออแม่ง
โอ้โหสุดตีนเลย
เออ
รู้เลยเรารู้รู้เลยว่าแบบโอ้โหเจ้าหน้าที่แบบ
ใช่แล้วก็เห็น
หมดเลยเอธาดาคลิปนี้เหมาะกับผู้ชมอายุ
แล้ว
สิบแปด ปีขึ้นไปเด็กๆที่อยากรับชมควรมีผู้ใหญ่แนะนำนะครับ โค้กซีโร่โจบ้าอยู่ที่เรือนจำกลางเขาบิน วันนี้ก็มากับ สปอนเซอร์เรานั่นคือ เค เอส Thailand นะครับซึ่งมอบของอุปกรณ์กีฬามาให้กับเพื่อนๆผู้ต้องขังที่เรือนจำกลางเขาบินนะครับแล้วก็เข้าไปพร้อมทีมงานสำนึกดีนะนี่เลยหัวหน้าทีมบอมกี้คุกเขียนรูปครับผมเป็นไงครับผม
วันนี้เคสจัดชุดใหญ่เลย
ใช่เขาบอกว่า
ชุดใหญ่เลย
เห็นบอกบอมบอกว่าที่นี่เขาขาดอุปกรณ์กีฬา
เขาเก่งกีฬา เออฟุตบอลด้วยฟุตฟุตฟุตซอลนะแล้วก็ชกมวยชกมวยได้แชมป์ด้วย
โอ้โห
ต่อยเงินแสน
เนี่ยแล้วผมไม่มีเวลาผมมีผมมีอุปกรณ์มวยนี่นะเดี๋ยวไว้คราวหลัง
เออไว้คราวหลัง
หลังเดี๋ยวจัดชุดไอ้นี่เลย
ขอไปไม่ไม่ค่อยมีสปอนเซอร์สนับสนุนที่เนี่ย
ได้ได้
เค เอส จัดให้เลยชุดใหญ่วันนี้โอ้โหตะก็บอลเบิร์นอะไร
ครับผม
ขอบคุณมากนะโค้ชขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับแดนอะไรบ้างครับแดนอะไรบ้าง
ตัวแทนแดนห้ากับแดนสามมารวมกันค่ะก็ไปพูดสร้างแรงบันดาลใจเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปให้กำลังใจกับแดนอื่นด้วย
อ๋อ
เข้าทุกแดน
เหรอ
แล้วเดี๋ยวพาดูนี่ซุปเปอร์แม็ก
โอ้โห
ว่าแม่งอยู่ยังไงแม่งทำยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน
เออโหไม่เคยติดอ่ะที่เขาบิน
จัดให้
ที่เรา
เราอยู่ไม่ทันระบบระบบไอ้นี่ระบบแม็ก
แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้วโจตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว แดนหน้าอยู่เรือนจำหน้าอยู่ แล้วเขาไม่มีระบบไอ้นี่แล้ว ไม่มีแล้วไม่มีเลยผมกล้าพูดเลยตอนนี้ไม่มีเลยเพราะแต่ละแดนเนี่ยเขาจัดให้อันนี้เอากิจกรรมไปทำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวโค้กเข้าไปดูแล้วเดี๋ยวจะรู้
ผมไม่โดนเก็บโจทย์ใช่ไหมผมเคยมี
ใครแตะโค้กแม่งเหมือนแตะผม
โอ้โห อันนี้เป็นครั้งแรกของโจ้บ้าเป็นไงรู้สึกไงโจ้
ก็
ที่แบบว่าเราเข้าไปในนามนชใช่ไหมกับผู้ต้องหาแต่วันนี้เข้าไปในนามแบบว่าวิทยากรสร้างรอยยิ้มสร้างสีสันให้แรงบันดาลใจ
ดีใจครับ
เป็นไง
ถึงจะไม่ได้ตังค์หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะแต่ถ้าทำให้คนเขามีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะมีความสุขก็อยากทำบ้าง
นี่โอ้โหแม่งวันนี้มึงพูดแบบว่า
ทำไม
สุดยอดเลยว่ะแบบ ไอ้เหี้ยแบบมึงมีสาระก็ได้นี่หว่าสวัสดีครับต่อ
ครับ
พี่ต่อไข่แข็ง
ครับติม
อ๋อลืมลืมเออคำว่าไอติมก่อนไอติมไข่แข็ง เป็นไงพี่ต่อมาที่เขาบินกี่ครั้งกี่รอบแล้ว
เพิ่งมาครั้งแรก
เหมือนกัน
เป็น
เต้นไหม
เป็นเรือนจำที่ ใฝ่ฝันอยากจะมา
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ えええ
รอ
อยากจะมาเยี่ยมชมเฉย
ผมกำลังจะบอกเลยต้องเป็นเครือข่ายใหญ่นะถ้าอยากมาเนี่ย
ๆแต่ไม่อยากอยู่
สุดท้ายอีกแล้ว
สุดท้ายของเรากฎของเราคือ
เลี้ยงข้าวทั้งวง
โอ้ย
ไอ้เบน
งามไส้มันนี่
นี่ก่อนดิ
มื้อใหญ่วันนี้มื้อใหญ่
นี่นี่นี่โอ้โหคือกฎของเรารู้ใช่ไหม
ฮะ
รู้
เรื่อง
มาสาย
มึงลองหันหลังหลังดิคนอะไรทั้งหันหลังหันหน้าเหมือนคนเดียวกันนึกออกป่ะ เออมึงทำได้ไงวะไอ้หนูนี่นี่ทำยังไงดีวะคนมาสายอ่ะนอกจากเลี้ยงข้าวแล้ว
เอามานี่ดิเฮ้ยมานี่ก่อน
นอกจากเลี้ยงข้าวอีกทำไม
เลี้ยงข้าวก็ต้องพาไปสถานที่หนึ่งแน่อันแน่
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
มาใหม่แล้ว
มีเรื่องที่กูไม่รู้แล้วใช่ไหม
ใช่
ต้องตั้งวงเล่าอีกรอบใช่ไหม
ต้องตั้งวงเล่า
เหรอ
ใช่
งานใหญ่
ขาดไม่ได้เลยวงเล่ากูบอก
ไปทุกรายการ
อ่า
แต่รายการนี้กูไม่ไปแล้ว ฮะ
ทำไม
คุยกันดิบดีเลยก่อนเข้ารายการ
อ่า
เดี๋ยวเล่นในเบนซ์เล่นในโค้ก พอเข้ารายการเล่นกู อะไรายการเสร็จเมียไม่คุยกันวันเนี้ย
มันมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมรายการพี่มันมันดีไหม
รายการมากบอกเลย
ฮะรายการมากไม่เกี่ยวอะไรกับรายการวะเดี๋ยวก่อนดิ
พิธีกรพิธีกรมากไม่ใช่ไม่ใช่รายการนะพิธีกร ทำบ้านทำบ้านหนูแล้วเช้าอ่ะ
ใช่เหรอ เฮียพี่ เออ
เนี่ยยังไม่คุยเลย
ใช่เหรอ
นั่งรถมาไม่คุยกัน
ไม่คุยกันอีกอ่ะ นี่จำได้ไหมเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
ก็แม่งเล่นถ้าแบบเละเทะเล่นทุกเรื่องพอพูดไปห้าทีเล่นอีกถามก่อนเลยใครในรายการเนี่ยมาแล้วพูดถึงผมไม่ดีบ้าง
ไม่มี
มีเบนซ์คนเดียว
ใช่มีเบนซ์
เราก็บอกว่างั้นเดี๋ยวกูเล่นในเบนซ์วันนี้ อี พี นี้เล่นในเบนซ์หมด
แล้วพอเข้ารายการปุ๊บ
แม่งเล่นผม
ใครไอ้เบนซ์
ไอ้
โอ้ย ตกลงไม่ต้องเรียกพี่แล้วล่ะ
ไม่เรียกกูพี่แล้วแม่งขาดอย่างเดียวเพื่อน แม่งตบหัวกูแค่นั้นแหละ
เอามาดิหนูพูดเองนะ อันนี้ก็สำนึกดีเหมือนกัน มี
ไงวะเนี่ย
มีเรื่องเดียวที่ยังไม่สำนึกเชื่อกันมีเรื่องเดียวที่ยังไม่สำนึกสวัสดีเพื่อนเอ็มหมวยด้วยวันนี้
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงมาไงเพื่อน
เขาบอกให้ผมมาผมก็เลยมา
เฮ้ยเขากลุ่มใส่ใส่เสื้อแล้วนะ
ได้
สำนึกดีนะ
สำนึกดี
แล้วที่เคยทำอยู่กลางกงค่ำคืนที่บอกว่า อยู่งานแล้วแบบอยู่อ่างเลยอ่ะ
เอางี้ผมมีคลิป มีคลิปสงกรานต์
โอเคขอบคุณเอ็มหมวยมาก ที่มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้เพื่อนขอบคุณมากๆเลยจริงขอบคุณมาก
ไปไหนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรา หรอมึงใจเย็น กิจกรรมนะวันนี้ช่วงนี้มีการจัดแข่งขันฟุตบอลด้วยพอดีเลย เค แอนด์ เอส Thailand เรานำฟุตบอลมาให้เยอะแยะเลยครับสนุกแน่ไม่ว่าแต่ที่แน่นะ ผมไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ยังจำผมได้หรือเปล่าผมเคยมาร้องเรียนที่นี่อยู่ ผมเคยไปทำข่าวเรื่องนี้อยู่กับเรือนจำกลางเขาบินเจ๊น้ำได้ข่าวว่าเขาตามเรื่องไหม
เขาตามเรื่องอยู่เขาบอกว่าอยากเจอเลยโค้กซีโร่เนี่ยอยากให้มามากๆเลยเพราะว่าเคยติดเรื่องเขาไว้ วันนั้นน้ำหนึ่งโทรหาโค้กไอ้โค้กไม่ไปทำอะไรกับเขาบินเขาไว้วะ
เออรั่วเลยอ่ะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังทีว่าผมเข้าไปแล้วจะเปลี่ยนระบบเป็นในทางแนวทางไหนนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังโอเคปะพวกเราพร้อมแล้ว พอดีเลยไหมครับท่านผอพอดีเตะบอลกันพอดีเลยไหมครับ อ่าหมากรุกได้ไหมครับหัวหน้าแต่แต่ไม่มีกระดานเอาตัวหมากรุกกับกับแผ่นกระดาษมาอย่างเดียวผมกลัวว่าเดี๋ยวกระดานเข้าไม่ได้
ไม่เพราะเรา ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ที่ที่เราจะ
โอเคได้
ทำเป็นชมรมไว้ส่งแข่งขันนะครับ
ได้ครับได้ครับ ครับ
ไม่เอากระดานมาด้วยอ่ะ
กระดานกลัวเขาไปจะไปตีกันเนี่ยเดี๋ยวซุปเปอร์ซุปเปอร์แม็กเดี๋ยวเขาจะเต็มมาเลย อ๋อกระดานก็รับใช่ไหมครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าครับเดี๋ยวเอาพวกอุปกรณ์มวยมาด้วยครับ ไอ้หนูม้าหายไปไหนหนูไอ้โจ้ ม้าม้าม้าหาย ไปเมื่อกี้ไปทำอะไรอ่ะ โจ้ถือหมากรุกมานะม้าหายไปตวง โจ้อ่ะนะครับก็นี่คืออุปกรณ์ที่ เค เอ เอส มามอบให้นะตั้มเฉย
ได้ ใช่ ครับผม
<coughs> กับบริษัท เค เอ เอส ก็มีตะกร้อฟุตบอล
ใช่ ใช่
แล้วก็นี่เลย อันนี้สำคัญนะแต่ที่แน่เมื่อกี้ม้าหายไปสองตัวเนี่ย
ก็กูบอกมึงว่าไอ้เหี้ยต้องทำงานเช้าไงมึงก็รู้
แล้วนี่เขาเล่นตัวขาดทำไง
นี่ไปพูดดังเลยเดี๋ยวก็เอา
รู้ว่าที่เนี่ยเขาบินเขาใช้อะไรเล่นหมากรุก ข้าวเหนียวปั้นเป็นตัวหมากรุกนะ
ใช่เหรอ
เออเนี่ยก็เลยเนี่ยสำคัญเนี่ยถึงบอกว่าสำคัญใช่
หมักลุกก็เข้า เหรอโอ้ยแน่นอน
แล้วก็มีนี่พวกเชือกกระโดดพวกอะไรนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณบริษัท เค แอนด์ เอส ไทยไทยแลนด์นะครับที่มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับเพื่อนๆผู้ต้องขัง
ใช่ครับ
ไปกับเรา
ไปไปไป
นะฮะโอเคครับผม
ก็คือว่าอยากจะพูดแบบจากใจเลยนะ
อ่ามาหายไปไหน
ผมขอให้บริษัท เค แอนด์ เอส เจ็ดแปดเก้า ประเทศไทยเนี่ยนะ ดังไปสามโลกเลยเพราะว่าน้ำใจแกสุดๆ
กลิ่นน้ำลายโจ้แบบกลิ่นคาวมากเลย เราก็เข้าไปข้างในครับไปลุย
หลังจากข้างในที่ได้เห็นซูเปอร์แม็กซ์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เอาจริงๆคือภาพที่ก่อนหน้านี้เราคิดว่ามันต้องโหดต้องมันน่ากลัวแต่จริงๆคือวันนี้เราได้ไปสัมผัสคุกมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆภาพที่เราเห็นคือแบบว่าเจ้าที่คือควบคุมด้วยใจแล้วความรู้สึกที่เราเข้าไปอ่ะความรู้สึกที่ความน่ากลัวมันหายไปหมดเลยนะเราเชื่อเลยว่าคนที่อยู่บนซุปเปอร์แม็กซ์ณวันนี้ลงมาแล้วอ่ะน้ำเชื่อว่าเขา กลับตัวได้แน่นอน
ลบภาพที่เขามองไม่ดีเลยใช่ไหม
ใช่ลบไปหมดเลยอย่างที่เราเคยเห็นนะสวัสดีซูเปอร์แม็กเจ้าที่โหดร้ายไม่มีเลย
หลังจากเข้าไปดูซูเปอร์แม็กเข้าไปดูเข้าไปดูเรือนจำกลางเขาบินทั้งหมดเลยดีกว่าแล้วก็ขึ้นไปดูซูเปอร์แม็กล่าสุดก็เป็นระเบียบผู้ต้องขังก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ทำกิจกรรมกันโอเคเลยเขาบินอย่างนี้เลย
พอเข้าไปเจอประวัติเอธาดาเป็นไง
เออ
รู้เลยป่ะ
โหแม่ง
โอ้โหสุดตีนเลย
เออ
รู้เลยเรารู้รู้เลยว่าแบบโอ้โหเจ้าหน้าที่แบบ
ใช่แล้วก็เห็น
ปั่นป่วนไปหมดเลยเอธาดาเนี่ย
แล้วก็เห็นรอยร้าว เห็นรอยร้าวบนเออเขาเรียกว่า
เออ รอยร้าว วีรกรรม
ห้องควบคุม
วีรกรรมของ
วีรกรรม เอธดาแต่มาไม่ทัน เคยจะได้มาแต่ไม่ได้มาตอนที่เอธดาอยู่ที่เราจะมากันตอนนั้นอืม
อืม เราสนุกนะ
สนุกสนุกก็ไปแล้วเราไปต่อ
เดี๋ยวไปต่อ อ่ะวันนี้ครับผมนี่เขาบอกว่าเจเจในเขาบินเลยโอ้โหมาถึงนี่
ค่ะ
เอฟ ซี เพียบเลยเจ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  นี่นะเป็นผู้ที่นำพวกเราทีมงานสำนึกดีเข้ามาได้สัมผัสเกี่ยวกับเรือนจำที่มั่นคงสูงสุดแห่งประเทศไทยนะตอนนี้นั่นคือเรือนจำเขาบินแล้วก็ไป ไปเจอแบบ ถึงที่เลยซูเปอร์แม็ก
อืม
สุดยอด
เป็นยังไงรู้สึก
คือเปลี่ยนครับเปลี่ยนคือไอสิ่งที่เพื่อนๆเราเล่าไว้ในรายการนี่คือมันหน้ามือเป็นหลังมือแล้วตอนนี้นะฮะมันมีแต่รอยยิ้มมันมีแต่บรรยากาศที่สดชื่นแล้วก็สะอาดมากๆข้างในอ่ะอยากเชิญชวนให้คนเข้ามาหน่อย
อืม อืม อ่าฮะฮะฮะ เดี๋ยวช่วยนะอ่าสำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อยากจะอยากจะบอกเลย
สำหรับใครนะคะที่รู้จักเขาบินจากในสื่ออื่นๆนะคะ อยากจะให้ลองมาสัมผัสดูค่ะว่าตอนนี้เขาบินเนี่ยเขาเปลี่ยนไปยังไง ตอนนี้เมื่อก่อนอาจจะเป็นการควบคุม อย่างแบบ สูงสุดเลยแต่ตอนนี้เขาเน้นการพัฒนา
ครับผม
แล้วก็มีการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังนะคะ เยอะแยะมากมายเลยยังไงก็ถ้าสมมติว่ามี ใครเนี่ยเห็นผลิตภัณฑ์ของเรือนจำกลางเขาบินเนี่ยก็สามารถอุดหนุนได้นะช่วยๆพี่น้องของเราเนาะ
อืมแล้วก็ถ้าอุดหนุนนี่ต้องมาที่ไหน
นี่เลยบ้านอินซีค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ไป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 ดูไปดูห้องสี่ครับผมบอกเลยว่าตอนนี้เรือนจำกลางเขาบินเขาเปลี่ยนไปแล้วนะเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าปรับทัศนคติเปลี่ยนมุมมองคือเขาบอกว่าตรงนี้มันไม่ได้เป็น
ค่ะ ใช่ ถ้าไม่ใช่จุดจบ
อ่าที่นี่ไม่ได้จุดจบของผู้ต้องขังที่มานะครับแต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของชีวิตใหม่
จะเปลี่ยนซูเปอร์แม็กซ์เป็นซูเปอร์สตาร์
อืมสุดยอดไปดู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 หน่อย
ค่ะตรงนี้อันนี้
ตรงไหนฮะ
ก็จะเป็นโซนบ้านอินทรีคาเฟ่นะคะ
คาเฟ่ครับอันนี้คาเฟ่
ส่วนข้างใน อันนี้จริงๆแล้วจะมีห้องอาหารอยู่ตรงนี้นะคะค่ะแต่ว่า
อ๋อ
ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นศิลปะอาที่ต่างอ่าอันเนี้ย
เป็นศิลปะ
คุณโค้ชรู้ไหมว่า ทำมาจากอะไร
โอ้เดี๋ยวขอโทษนะ เออเหมือนเออเขาเรียกว่าอะไรนะเท่าขี้เท่าอะไรป่ะครับ
ขี้เลื่อย
ขี้เลื่อยเออเออ
ใช่เพราะตอนนี้นะคะหัวหน้าสดวันนี้นะคะ
พี่โทษ
แล้วก็ท่านผบนะคะก็
อ๋อโอเค
ทำโครงการเปลี่ยนเศษให้เป็นศิลป์
อื
อืมมีทั้ง
มโดยการ
รูปจากขี้เลื่อยหรือว่างานปั้นจากขี้เลื่อยนะคะรวมไปถึงเรือ
เรือสำเภา
จากเศษไม้ไอติมอ่า
อ๋อ
ใช่แล้วก็มีแบบ
ปั้นดินลาคูตอนนี้มีปั้นดินลาคู
ปั้นดินอืม เยอะแยะเลยแล้วดู
มีต่อเรือสำเภามีไอ้ดอกไม้ประดิษฐ์อีก
ดอกไม้ประดิษฐ์รวมไปถึงมีอันนึงที่อยากให้ชมมากเลยแต่ว่าวันนี้ไม่ทัน
อืม โอ้โห
ก็คือที่เราได้รางวัลที่หนึ่งมา
อ๋อจากสวนในขวด
โอ้โห
จับสวนในขวด
แก้ว
ครับมันจะได้อันนี้ขี้เล่นหมดเลย
แก้วใช่ ใช่ค่ะขี้เลื่อยทั้งหมดเลย
นี่นะเป็นงานของผู้ต้องขังเราเองนะก็มีฝึกวิชาชีพอยู่ในเรือนจำด้วยนะครับ โอเคครับผมนี่คือศิลปะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูเมนูสวัสดีซูเปอร์แม็กที่เรา
จาก
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะได้ครับได้ครับอันนี้ต้องบอกว่า เป็นจุดที่เอานะ
อ่า
ญาติญาติหลายๆคนควรที่จะมานั่งตรงนี้นะแล้วก็ลองมาชิม เมนูอ่าเขาเรียกว่า signature ใช่ไหมฮะคืออะไรครับพี่สดเมื่อกี้พี่สด
ใช่ สวัสดีซูเปอร์แม็กซ์ค่ะ
สวัสดีซูเปอร์แม็กคืออะไรฮะ
ต้องให้หัวหน้าเล่า
อ่ะขอขอสั่ง
จริงๆหัวหน้าต้องเข้ามาเล่า
มันมันมีสองสีมันมีสองสีถ้าถ้าเราทำดีถ้าเราทำดีมันจะเป็นสีสวยๆงามๆแต่ถ้าเราทำไม่ดีเรา มันก็คือการคนคนไปคนมามันจะเป็นสี
ช้ำเลือดช้ำหนองหน่อย
ช้ำเลือดช้ำหนอง
อ๋อสวัสดีไหนขอชมหน่อยได้ไหม
มีกิมมิค ได้ค่ะ
ไหนๆก็เดี๋ยวมาไม่ถึงเขาบินครับ และใครมาก็ทดลองต้องต้องต้องลองเมนูนี้เขาเรียกว่าสวัสดี
ซูเปอร์แม็กซ์
ซูเปอร์แม็ก
ชาเขียว
แต่ไม่อยากไม่อยาก เอากินทั้งโลกพอแล้วนะ
อยู่ข้างนอกใช่
อันนี้สีสดใส อ่าก็คือว่าเราทำดี
ทำดีครับแต่ถ้าคนก็จะเป็นสีช้ำเลือด
อ่า
มันเดี๋ยวเทออก
ช้ำหนอง
ผมขอให้โจ้ขอให้โจ้แล้วกันครับพี่
ชาเขียว
ไม่แต่ผมขอดูข้างล่างได้ไหมสีส้มอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้สี
ทำไมอ่ะของโจ้มันสีส้มเหรอ
โจ้ อะไรที่เป็นส้มนี่จะ
ไหนลองดู
อ่ะลองคน
อันนี้คนเหรอครับต้องคนเหรอ
เราลองชิมก่อน
ถ้า เราชิมก่อน
ชิมก่อน
ที่ยังไม่ได้คนก่อน
ก็ได้ค่ะ
ครับ
เฮ้ยอยากกินหมดเอาเอาหลอดขึ้นมาอีกลองกินสีนี้
อุ้ย มันมีเสาวเสาวรสป่ะฮะ
passion fruit กับ
เออแล้วมันชื่นใจเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ถ้าใส่ เค เอ เอส เราไปด้วยเป็นไง
โอ้โห บันเทิงเลย
คราวนี้ลอง
ลองคนลอง
อร่อย
คนดู
อร่อย
อ้าวแล้วแม่ผมลองอย่างไร
อันนี้เป็นสีที่แบบว่านักโทษทุกคนไม่อยากกินนะสีเนี้ย
ไม่อยากทำ
ช้ำเลือดช้ำหนอง
เราทำหนอง
อันนี้คือไม่ดี
ไม่ดี
อ่ะ
แต่รสชาติเหมือนเดิม
ให้โจกินเลยเหรอ
อืม
มันคือไม่มีใครกินแล้ว
อ่ะลองดู
โอเค
อืม อร่อย อืมให้ดูหลอด
โคตรเค็ม
เอาบอกไปแบบกงๆเลยรสชาติเป็นไง
ทั้งหมดแล้วด้วย
อืมไม่รู้
โจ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 ว่ามึงไม่เล่นแล้วล่ะ
ที่เรียนหลังที่บอกไป
ว่ามึงเอาจริงนะ
เอาได้ค่ะ
เป็นไงบอกรสชาติหน่อย
ไหนๆก็ช่วย
อร่อยมากครับชุ่มคอเลยครับอืมแล้วสดชื่นเลยจริงๆ
ยอด ยอด
อืมโอเคครับขอบคุณครับ
อ่าและที่สำคัญนี่ผมบอกให้เลยว่าชื่นชมนี่ครับเพื่อนๆผู้ขังเขาบินครับผมนี่เขาบอกว่าออเดอร์ผลิตไม่ทันนะท่านผบบอกมานะครับว่า
อื ม ใช่ใช่
ขาดแคลนผู้ต้องขังมาทำนะครับใครที่มีฝีมือก็เข้ามาช่วยกันหน่อย
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
เข้ามาสอน
ออกเข้ามาสอนเข้ามาสอน
อืม
อันนี้เป็นฝีมือนักโทษเรานะเออผู้ต้องขังเรานะ
ตอนนี้คือ ใช่
เออเก่งมากเลย
ใช่
อันนี้แกะ
แกะสลักนะ
แกะ
แกะ
คะไม่ใช่เพียง
วาดก่อนแล้วก็กรีดกรีดแล้วก็
อืม
ใช่
ดึงดึงแล้วก็ดึงดึงมาก็ทาสีมัน
โอ้โห
ใช่ใช่
สี่ห้าขั้นตอน
เอาง่ายๆว่า handmade
ใช่
ผมไปดูไปแล้วนะวิธีการทำดูแบบว่าละเอียดมากๆหนึ่งคู่ราคาเพียงห้าร้อยห้าสิบบาท
ผู้ดี ในโลก ราคาเท่าไหร่นะคะห้าร้อย
ชัดเจน ใครเอา
แล้วถ้าใครอยากสนใจอยากจะสั่งยังไงครับพี่โส
ก็สั่งที่เฟซบุ๊กเรือนจำกลางกระบี่
Facebook เรือนจำกลางเขาบินนะครับ
หรือเพจ
หรือไม่ก็เพจสำนึกดีบอมขี้คุกเขียนรูปเขียนรูปนะ
บอมที่เขียนรูป
ใช่ใช่
ครับสั่งมาได้เลยรับออเดอร์นะครับพี่บอมก็จะส่งมาให้ทางเรือนจำ
ครับ ครับ
เขาบินนะครับก็ให้พวกเพื่อนๆผู้ขังเราทำนะครับใครชอบแมนยูลิเวอร์พูลเชลซีหรือจะเป็นแกะ
ใช่
ลาย
ชื่อแกะอะไรอย่างเงี้ย
ได้
ใช่
ได้หมดเพียงคุณแค่ส่งรูปมาส่งแบบมา
หมดเลย
ใช่ครับ
โอเคครับผมเอาละทั้งหมดนี้ก็คือ
ความต้องบอกว่ามันไม่ใช่ความน่ากลัวแล้วเป็นความน่ารักความสนุกนะครับแล้วก็ได้ความรู้หลายๆอย่างนะครับจากทั้งท่านผบท่านท่านผอส่วนแล้วก็เจ้าที่อีกทุกๆท่านนะครับผมที่วันนี้ได้ให้ความรู้กับโค้กซีโร่มันเป็นมันเป็นประโยชน์กับโค้กซีโร่มาก
ใช่ครับ
นะ
เพราะว่าไม่เคยไม่เคยรู้ใช่ไหม
พี่เจเพราะว่าโค้กซีโร่ได้ไปถ่ายทอดได้ถูกต้องตามที่เราได้เห็น
ใช่
อ่าบางเราไปฟังจากคนนู้นนี้มามันเป็นยุคยุคที่แบบย้อนไปแบบกาลครั้งหนึ่งแล้วอ่ะมันนานมากแล้วอ่ะแต่ยุคปัจจุบันนี้มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย เออมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นมันมันมันมีทั้งอ่อนและแข็ง
ใช่ครับ
นะแต่อยู่ที่ว่าผู้ต้องขังคนไหนจะเลือกแบบไหนแค่นั้นเองใช่ไหมฮะโอ้โห
โอเค
โอเคครับผม
เราต้องรีบไปกับที่แล้ว
อ่ะไปเราไปครับยังไงก็อย่าลืมนะสวัสดีซูเปอร์แม็กอร่อยมากครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ แล้วโอ้โหไปไหนมาเนี่ยนะหัวหน้ากลุ่มสำนึกดีเป็นยังไงบ้างครับเรือนจำกลางเขาบิน
ครับ ก็ โคตรสุดสุดไหมโค้ก
สุดดีโอ้โหไม่เคยคิด
และแล้วผมบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่ที่เนี่ยนะ
ครับ
แม่งไม่ได้เป็นอย่างพวกที่เราที่เราคิดเลยโจถูกป่ะ
อืม
เรามองว่าเขาบินเนี่ยแม่งต้องเข้มงวดแม่งต้องเอะอะไรก็ต้องกระทืบ
ต้องเตะ
อ่ะใช่
ถูกป่ะ
นายนี้ต้องตึงไม่คุยไม่ยิ้มแน่
สุดท้ายนี่เป็นไงแม่งเปลี่ยนความคิดหมดเลยเห็นนะ
ผิดเลย
ผมอยากให้โค้กมาอยากให้โจมาเพราะว่า
ใช่
เราจะได้บอกว่า
เนี่ยไม่ต้องดูใครเลยดู
มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ถ้ามึงไม่เกเรมึงไม่เฮี้ยมึงไม่สุดจริงอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
เขาไม่ทำร้ายมึงหรอก
เนี่ยวันนี้เราเข้ามาได้คำตอบเลยมะไก่ข่าวที่ออกไปกับกระแสที่ออกไปเนี่ย
ใช่ นั่นคนละเรื่อง
มันคนละเรื่องมันมีเหตุและผลอ่านะแล้วก็เราดูจากหัวเรือที่เนี่ยนะท่านผบ
มันคนละเรื่องกัน ใช่ นั่นแหละ ใช่ โอ้โหแม่งสุดยอดเลยนักเลง
โอ้โหนักเลงมาก ชัดเจนแล้วก็
ชอบเลยอ่ะการพูดการจานะ
ชอบ แล้วฝากเลย สำคัญเลยนะ
ครับ
อุดหนุนสินค้าของนักโทษที่อยู่ในเรือนจำ
อืม ชื่อเพราะมากเลยนะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็น
ใช่ครับผม
ร้านเราเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์
เกี่ยวกับอินทรีย์ ครับ
วันจันทร์ถึงวันเสาร์
ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะแวะมาได้
ใช่ อะไรที่เป็นของนักโทษสนับสนุนไปเถอะเพราะว่าอย่างน้อยๆอ่ะทำให้เขาได้มี
อืม
กำลังใจว่าเฮ้ยกูทำงานออกมาชิ้นหนึ่งเนี่ยมีคนรองรับ สังคมให้โอกาส
ครับผมและงาน
แม่งก็สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้
และงานเขานี่ฝีมือล้วนๆ handmade แบบล้วน
ฝีมือ ฝีมือรองเท้าคู่หนึ่งทำห้าหกวัน
ๆโอ้
โอเค
ยอดเห็นพี่บอมเหมาไปหมดเลยเมื่อกี้พี่สดบอก
ฝาก ใช่ฝากไว้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โอเค ใครใครใครอยากได้รองเท้าอะไรก็ติดต่อเพจพี่บอม
ติดต่อเพจขี้คุกเขียนรูปได้เลยครับยินดีครับขอบคุณครับ
อ่ะ โอเคครับเราไปต่อ ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand เอาละครับนะวันต่อต่อจากเรือนจำกลางเขาบินนะก็มาที่สถานพินิจนะครับราชบุรีนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณอนันต์นาคแก้วด้วยนะหรือว่า เอ็น เค Donut นะครับได้
ใช่ครับใช่ครับ
พอรู้ว่าเราจะมาที่สถานพินิจนะเพราะว่าเขาขาดแคลนเรื่องกีฬาอุปกรณ์กีฬานะแล้วก็เขาก็เลยสมทบโดนัท
ที่สถานพินิจ
เอ็น เค แบบอร่อยๆนี่อันนี้แบบว่าแพ็คมาแบบซีลมาอย่างดีนะผมบอกก่อนนะแล้วก็
ใช่
เค แอนด์ เอส ของเรานะครับก็ นำอุปกรณ์กีฬาฟุตบอลตะกร้อนะครับเอามาให้นะครับนอกเอ่อแบ่งมาจากเรือนจำกลางเขาบินด้วยให้มานี่คือนี่เป็นไงแพ็คมาอย่างดีครับผม
ให้ให้โดยอะไร
พี่อนันต์นาคแก้ว
พี่อนันต์นาแก้วขอบคุณมากนะพี่นะสำหรับโดนัท
อ่าเขาเป็นเจ้าของเลยเจ้าของ
ใช่
เมื่อกี้ผมเดินไปหน้าประตูครับ
ทำโดนัท
เด็กบอกหูพี่บอมนึกว่าไม่มาแล้ว
อืม
เพราะเรานัดวันที่เจ็ดใช่ไหม
ใช่
แล้วเลื่อนมันเป็นสิบสี่เด็กไม่คิดว่าเราบิด
อ๋อ อืม
บอกวันนี้ผมมาครบเลยเราไปดูว่าใครมาบ้างโอ้โหแม่งดีใจใหญ่เลยแม่งดีใจมากเออ
อ๋อ เหรออันนี้เด็กๆรออยู่เหรอ
เด็กๆรออยู่ขอบคุณมาก
โอเคป่ะทีมงาน
พี่อนันต์นาแก้วขอบคุณมากนะครับ
พอนะพอนะ
ขอบคุณมากครับพอพอพอเหลือเฟือเหลือเฟือ
สามร้อย โอเคป่ะ
มาไปช่วยยก เอาละอ้าวช่วยยกอ่ะเฮ้ยบอมเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะเฮ้ยยังไงช่วยยก
เฮ้ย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 บอมเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยช่วยยกไป
อ่ะแล้วนอกจากนี้นะมีไอติมไอติมไข่แข็ง อ๋อไอติมใส่ไข่ของพี่ต่อวันนี้เอามากี่ที่พี่
หนึ่งร้อยครับ
โอ้โห ไปขอชิมหน่อยโจ้ขอชิมหน่อยพี่ต่อนี่ไอติมเขาบอกว่าขึ้นชื่อในชลบุรีมากเลยนะเขาบอกว่าใครที่เอ่อ
มือเลย
ขี้ไม่ออกหรือนอนไม่หลับอะไรเงี้ยนี่
ตายไปหลายคนแล้ว
กินแล้ว
ดูพี่เขาพูด
นี่ดูดิเนื้อไข่แบบล้วนๆเลย วันนี้ดีใจแทนน้องๆด้วย
ใช่
ได้กินของอร่อยอย่างนั้นเลย ซาโจ้ ทีมงานขนมหวานมาครับผมนี่วันนี้เจ้าของวันเกิดมาเองเลย โอ้โหสวัสดีครับเพื่อนสุขสันต์วันเกิดก่อน Happy Birthday ครับเพื่อนมีความสุขมากนี่ไม่ต้องทำอะไรนะวันเกิดไม่ต้องเลี้ยงนะทำบุญดีกว่า
ไม่คิดว่าจะมาด้วยนะ
สุดยอด
ไม่คิดว่าจะมาด้วยนะ
สุดยอด โอ้โห ครับ โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Day to you ให้ตัวแทนอวยพรหน่อยไหมขอขอตัวแทน
กลับไปแล้วเหรอ
ผมรู้มาว่ามีตัวตึงที่พี่บอมเอ่อหมายหัวไว้ขอขอเป็นมาอวยพรพี่อาร์มหน่อยพี่อาร์มอย่าเพิ่งไปพี่อาร์มอวยอวยพรพี่อาร์มขนมหวานนะ เอ้ยใจเย็นโจโจ ใจเย็นมึงก็
ขอให้พี่มีความสุขมากๆครับ ครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
นี่ตีครับ
ตี
บ้านไหน
ประจวบครับ
ใช้มานาน
นานละ
วันหนึ่งใช้มากสุดกี่เม็ด
ไม่เกินห้าสิบ
โอ้โห
อุ้ย ไอ้คุยขบไอ้โจ้
มึงสูบวันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เกินห้าสิบ
ไอ้ยังมาคุยของกูเนี่ยสองอย่างผสมกันประมาณข้อกู มึงถึงได้เป็นขนาดนี้ไงมึง
ไม่ใช่ที่เอามาพูดเนี่ยที่จะบอกว่าเนี่ยพี่โจ้เนี่ยเล่นวันหนึ่งเยอะกว่าน้องใช่ไหมเขายัง เป็นแบบนี้เลย
ก็ถามถามว่ากูเลิกหรือยังมึงดูแค่กูพอ
เฮ้ยผมผมมีอยู่คน
ครับว่า
แม่งเข้ามาคดีอะไรวะ
คดีอะไรฮะ
ขโมยกะละมัง
มันเป็นทำมีท่าไหนยังไงฮะ
แล้ว
ขโมยกะละมัง
ชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไร
นายครับ
นาย
บ้านอยู่ที่ไหน
สมุทรสงครามอืม
กะละมังที่เราที่เราเอากันแบบไหน เป็นกะละมังอะไร พลาสติก กะละมังกี่ใบ ใบเดียว และและและ
ใครใครแจ้งจับนะ
พี่
อืมพี่พี่ได้แท้เหรอ
ตัดมาเท่าไหร่
ปีหนึ่ง
กระมังใบเดียวล่อกูปีหนึ่ง
รอบรอบรอบที่ไหน
รอบแรก
แรกด้วยเหรอ
โห
มันไม่เยอะด้วย
ไม่น่า
อ๋อเขาบอกว่าที่หนึ่งปีเนี่ยผมกินยาจิตเวชเยอะด้วยพี่ก็ขอให้น้องสู้ๆนะอย่า อย่าไปเข้าในเรือนจำนะคดีนะนะพี่ขอเลย นะ เป็นเรื่องเลยนะเข้าคดีนี้เรือนจำกติกาก็เหมือนทั่วไปใช่ไหมเอา หนังยาง ลูกโป่งรัดกับข้อเท้าไว้ใช่ไหม รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ที่บอกก็คือจะให้เจ๊ เนี่ยนะ
โอเคทีมที่สอง
เสียงตบมือให้กับทีมที่สองเลยครับผมอ่าอย่าให้เหงาอย่าให้เหงาถ้ามีกล้องวงจรปิดผมอยากจะขอท่านผอจริง พอมันจะพอเขาจะเหยียบทีมมันปุ๊บมันกัน
ไม่คนแพ้แม่งอย่างเงี้ยแหละหาข้ออ้าง
อ่า
ชอบเลยนะแพ้ก็อ้างไอ้นู่นนี่ ว่า
เนี่ย
เอาทีมที่หนึ่งตบมือ
สองสองที่นี่อันนี้ก็กลับแล้วรู้สึกยังไงบ้างพี่วันนี้
เด็กขอบคุณใหญ่เด็กๆดีใจที่ที่ที่เรามา เมื่อกี้แอบกระซิบถาม เด็กบอกว่าสามเดือนเนี่ยเพิ่งจะได้กินข้าว กะเพราไก่ไข่ดาว กะเพราหมูไข่ดาว ไม่มีไข่เข้ามา แล้ววันนี้แจกเยอะจริงเด็กบอกว่ากินถึงนู่นอีกสามวัน ไม่พอ ถือว่าเยอะจริงขอบคุณทุกคนด้วย อิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยขอบคุณนะครับขอบคุณโค้กด้วยขอบคุณ เค เอส ด้วย หลายๆคนขอบคุณมาก
ก็ดีใจนะครับที่แรกก็ รู้สึกว่าเป็นกำลังใจเพื่อนๆทุกคนเพราะว่าที่นั้นอ่ะที่เราเข้าไป ทุกคนโทษเยอะอยู่แล้วใช่ไหมเราก็เป็นกำลังใจให้เขาแหละส่วนมาที่นี่ เออเจอแต่น้องๆเราก็ได้ฟังหลายๆหลายๆอย่างหลายๆเหตุผลที่น้องทำไปอย่างเงี้ยบางคนก็แบบด้วยความคึกคะนองของวัยเด็กใช่ไหมมันถึงเข้ามาอยู่ในจุดๆเนี้ยแต่เราก็ได้สอนคติเตือนใจกับน้องๆแล้วล่ะว่า ทำยังไงถึงจะได้เรากลับออกไปเร็วๆอะไรประมาณเนี้ยเพื่อใช้ชีวิตอยู่กับพ่อแม่กับครอบครัวได้อีกครั้งหนึ่ง
อ่ะแล้วก็เสร็จ ก็มีความสุขไปนะที่สุดท้ายก็สถานพินิจราชบุรีนะครับ
ครับผม
กลุ่มสำนึกดีก็ต้องขอขอบคุณเอ่อไม่ว่าจะเป็นโดนัท เอ็น เค นะครับ
บางบอมอ้อมน้อย
อ่า
ข้าวร้อยกล่องให้น้องๆขอบใจมาก
อ่ะก็เสร็จภารกิจ เอ่อสุดท้ายนะครับก็ได้ความสนุกสนานได้เสียงหัวเราะได้ความ สุข
ใช่
กับน้องๆที่อยู่ในสถานพินิจราชบุรีนะน่ารักมากเป็นไงพี่หนูเป็นไง
ก็ดีรู้สึกดีเด็กๆก็
เอฟ ซี เยอะมากอ่ะ
เยอะ ซีเยอะ ยกมือหมดเลย
เออแล้วเบนซ์อ่ะ
ของเบนของเบนก็ยกมือหมดเลย
ยกมือยกมือไม่รู้ยกมือลง
ยกมือลง ยกมือลง
ให้ชีวิตพวกเรานั้นเป็นบทเรียนที่โรงเรียนไม่มีสอนชีวิตไม่เหมือนละครที่ตอนจบสวยงามอยากขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามจะพยายาม ทำเพื่อ